สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำแอปสุ่มอาหารและเครื่องดื่มนะครับ โดยเราจะใช้ฟังก์ชัน Random ในการสร้างนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็จะไปที่ New Project และสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ เราสามารถตั้งชื่อโปรเจกต์ได้เลยครับ เมื่อเราตั้งชื่อโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาหน้าที่การดีไซน์นะครับ เราก็จะเข้าไปที่หัวข้อ Layout นะครับทำการเลือก Horizontal ครับ โดยเราจะจัด Horizontal จำนวน สี่ ช่องนะครับนำมาวางเรียงไว้ หลังจากเรานำเรียงไว้แล้วนะครับ เราก็จะกำหนดค่าของ Horizontal ความกว้างของ Horizontal เราจะเลือกโดยประมาณนะครับ ประมาณ ร้อย เราก็ทำการเพิ่มค่าไปเลยทั้ง สี่ ช่องนะครับ เราก็จะมาที่หัวข้อ Interface ครับ และเราจะนำปุ่ม Button มาไว้ในช่องที่ สอง ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่หัวข้อ Label และมาวางในช่องที่ หนึ่ง ครับ ให้เราทำการเลือกปุ่ม Button และปุ่ม Label มาวางในช่องครับทำอีกชุดหนึ่งเพื่อเป็นการสุ่มเครื่องดื่มครับ โดยเราสามารถจัดเรียงหน้านี้ให้มีความสวยงามและปรับลดขนาดของตัวอักษรให้มีความมองเห็นชัดได้มากยิ่งขึ้นครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นการอัปโหลดไฟล์พื้นหลังเพื่อตกแต่งพื้นหลังของหน้าจอแอปพลิเคชันครับ เราเราสามารถนำรูปภาพที่มีอยู่ในเครื่องโปรแกรมที่เราทำการสร้างมาใส่เป็นพื้นหลังได้ครับ หลังจากที่เราอัปโหลดรูปภาพพื้นหลังได้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการตกแต่งสีตัวอักษรของเราครับ ให้มีความมองเห็นชัดมากยิ่งขึ้น หลังจากเราตกแต่งตัวอักษรให้มีความเห็นชัดมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะไปที่หน้าบล็อกครับ เพื่อทำการสร้างโปรแกรมกันเลยครับ เราจะเริ่มด้วยไปที่สกรีนนะครับ และเลือกการประกาศตัวแปรครับ หลังจากนั้นแล้วครับ ให้เราเลือกไปที่ Label หนึ่ง และเลือก Set ครับทำการเลือกตัวแปรเซตมาใส่ในการประกาศตัวแปรครับ เพื่อสร้าง หลังจากเราทำการเลือกตัวแปร label หนึ่ง และ label สอง แล้วนะครับ ให้เราแก้ไขตัวแปรข้างในให้กลายเป็น text หรือข้อความครับ ผมก็จะทำการย้อนกลับมาที่หน้าดีไซน์นะครับ เพื่อแก้ไขข้อความ โดยเราจะแก้ไขข้อความใส่เข้าไปนะครับ เป็นที่ปุ่ม button และ text ข้อความครับ หลังจากนั้นเราก็จะกลับไปหน้าบล็อกกันครับ เราก็จะทำการประกาศตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ โดยเราจะเลือกไปที่ button หนึ่งอีกนะครับ และทำการสร้างตัวแปร โดยการสร้างตัวแปร when button หนึ่งครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการนำตัวแปร local name to และทำการแก้ไขเป็น index ครับ เราก็จะนำตัวแปร random มาใส่นะครับ โดยการเลือกที่หัวข้อ list ครับ นำตัวแปร random มาใส่ในตัวแปร local ครับ โดยเราจะแก้ไขค่าภายในนะครับ จาก หนึ่ง ถึง โดยเราจะไปเลือกหัวข้อ list ก่อนครับ และนำตัวแปร list of list มาครับ โดยตัวแปรนี้จะทำการเลือกเมนู เมนูที่เราคีย์เข้าไปครับ จะทำการสุ่ม random ให้เรา เราก็จะกลับไปที่ list อีกนะครับ และเลือกทำการเลือกหัวข้อ ซี เอส วี row text ครับ โดยนำมาต่อที่หลังตัวแปร name ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเลือกการใส่กล่องข้อความหรือ text ครับ โดยนำมาใส่ที่หลังตัวแปร ซี เอส วี row text ครับ และนำมาใส่หลังตัว และนำมาใส่หลังตัวแปร set label หนึ่ง ครับ และ set label สอง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ข้อความในช่อง set label set label หนึ่ง และ set label สอง นะครับ โดยเราจะกำหนดให้ set label หนึ่ง เป็นการสุ่มเมนูอาหาร และ set label สอง เป็นการสุ่มเมนูเครื่องดื่มครับ หลังจากที่ป้อนค่า set label หนึ่ง และ สอง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการป้อนเมนูอาหารนะครับ ที่เราต้องการสุ่ม ในตัวแปรของ global name ครับ โดยเราจะป้อนชื่อเมนูคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำตัวแปร get มาใส่ในช่อง list of list นะครับ เพื่อเป็นการกำหนดค่าตัวแปรของ global name ครับ เราก็จะ duplicate ของตัวแปร get global name มาไว้อีกช่องหนึ่งนะครับ เราก็จะเลือกกลับไปที่ตัว label หนึ่งนะครับ และเลือกตัวแปร set มาใส่ครับ และทำการเปลี่ยนจาก background color เป็น text ครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็จะใส่ค่า list เข้าไปนะครับ โดยเลือกไปที่หัวข้อ list item list ครับ และนำตัวแปร get เข้าไปต่อท้ายครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ duplicate ตัวแปร get ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ และทำการเปลี่ยนค่าตัวแปร get ตัวที่ สอง เป็นค่า index นะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ duplicate ของชุดแรกนะครับ มาทำเป็นชุดที่ สอง โดยการสร้างเป็นการสุ่มเครื่องดื่มครับ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง และทำการปรับเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ ให้เป็นของ Label หนึ่ง และ Button สอง ครับ โดยเราจะปรับค่านะครับ โดยการคีย์ค่าเครื่องดื่ม ที่เราสนใจเข้าไปครับ เพื่อทำการสุ่มเครื่องดื่มที่เราอยากดื่มนะครับ หลังจากทำการปรับเปลี่ยนค่าต่างๆ ให้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปที่ เอ ไอ Companion นะครับ คลิกไปที่ เอ ไอ Companion เพื่อแสดง คิว อาร์ Code ครับ จากแสดง คิว อาร์ Code เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการนำโทรศัพท์อีกเครื่อง สแกน คิว อาร์ Code และทำการรันโปรแกรมครับ หลังจากรันโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะแสดง
การสุ่มเมนูอาหารหรือปุ่ม button และเทค
ค่าเมนูเครื่องดื่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มได้เลยสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ
ของ
ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการทานอาหารเมนูต่างๆ เวลาเรานึกไม่ออกนะครับ หรือเราสามารถนำโปรแกรมไปประยุกต์ใช้ในการสุ่มเลขที่ในการเรียกตอบคำถามต่างๆ หรือการสุ่มตัวเลขต่างๆ ได้อีกครับ